พี่น้องสวัสดีครับ มาต่อ EP ที่2 EP ที่2ของการจูนเครื่อง รถแห่อานัทซาวครับอานัทซาว เดี๋ยวอีพาพี่น้องไปฟังเสียง ให้พยธรรมพาลงไปเบิ้ง แบบเขาแบบเช็คดูเสียงไงข้านยางลงไปว่ามันยางลงไปฟังไงเนี่ย เอาให้พาพี่น้องไปฟัง เดี๋ยวอีเกิด ไปฟังเหตุการณ์แกไปฟัง
เอา ไปฟังเบสกลางแหลมนะครับไปฟังซูกัน หลังจากที่จับตั้งไม้แล้ว โอ้ ไปครับ เจ้าของรถก็อยู่เบสแล้วย่างไปย่างมาแล้วนะ <laughs> เอาเปิด
ไป
ฟังก่อนเนี่ยเมียนบ่ หอนกิโลไง เสียบดักอ่ะ โอ้เตียบหอนไป ของผมกัน เริ่มสู้แล้วครับ เริ่มจับ RTA เบิ้งเบสกลางแหลมครับ เดี๋ยวไปประเมินผลกันครับพี่น้อง ว่า หูผมได้ยินกับไม้ที่ ลักษณะเดียวกันบ่ ตอนนี้รู้สึกว่า มีเสียงแปลกๆ ฮัลโหลพี่ รู้สึกว่ามีเสียงแปลกๆรู้สึกว่ามีเสียงแปลกๆแม่นบ่แม่น
แม่นเสียงแหลมเนี่ยมันกับทะเลาะกัน
เสียงแหลม เสียงแหลมฝั่งหนึงมันเป็นสู้ซ่าแต่อยู่ฝั่งหนึงเป็นข้อกด
นี่มาเบิ่งกลางโบโลมันเกิดอย่างขึ้นเนี่ย
อีกฝั่งหนึงเป็น หมอบๆอย่างน้อย
อันนี้อีนี่มันจะใส่แหลมมันใส่สองชนิดนึงเนาะ
แม่น
เบิ่งอีกชนิดนึงนะ อันนี้ดีเด้ อันนี้ดังแง้งอันนี้ดังชัดใสเนี่ย แล้วเบิ่งอีกครั้งนึงนะ มันคือกันเด้
โอ้เสียอันนี้เสีย
ที่จริงมันต้องคือกันเด้
อันนี้เสียบดัก
ก็ที่จริงมันต้องคือกัน ที่จริงมันต้องคือกันแต่อันนี้มันบ่คือกันเพราะรู้มันเกิดสาเหตุอย่างเพราะว่า ตั้งแต่จูนมามันกันฤดูกาลนึงแล้ว แม่นว่า ฤดูกาลนึงแล้วนี่บ่รู้ว่าเป็นฉีดพ่นเข่าได้บ่อยนี่อย่างบ่
หรืออาจจะเกิดจาก
แต่ว่ามันบ่คือเก่าอ่ะ
เหตุสุดวิสัยจากการใช้งานไปแล้วจ้างของผมเนี่ยเคยเป็นเนี่ย มาจูนทุกเที่ยก็บ่ได้เห็นอย่างเที่ยคือกันว่าเฮือนนี่แหละครับบ่คือกันลักษณะเดียวกันว่า มาจากเดิมๆบ่ได้เฮ็ดหยัง แต่พอไปเบิ่งไอ้เท่ครับตอนมันบ่ดังไอ้เท่ เอาโลยมาเปลี่ยนน่ะ เอาไว้มาเปลี่ยนไว้เขาบ่ได้เนาะ
ว่ามันลังแกว่ามันเป็นเขาเปลี่ยนไว้สมมติว่าหลังเก็ตเนี่ยเขาเปลี่ยนไว้เราไว้มันบ่คือกัน มันก็ต้องเช็คเบิ่งไว้แต่ละตัวว่ามันถึงเฟสทุกตัวว่าไว้ที่ซื้อมาใส่ไหมเนี่ยแล้วตัวกับกลับเฟสเนี่ย บวกเป็นลบลบเป็นบวกกับมีต้องเช็คเนี่ย
อ๋อ เขาต้องเฮ็ดหาเบิ่ง
เพราะว่า มันต้องเช็คเบิ่ง
EP นี้อีกความรู้หนึ่งครับนี่ปรากฏว่าจูนไปแล้ว
เนี่ย
เสียงแหลมดังบ่คือกันครับ แต่ว่าเจ้าของรถแห่บ่ได้ไปเฮ็ดอิหยัง
ไม่ได้เห็นอย่างดอกแต่ว่า
ไม่ได้ทำอะไรครับ
มันต้องเกิดจากงานใส่งานของเขาเขาต้องไปรื้อเบิ้งอันนี้ของอาณาเช้านี่ที่ต้องรื้อเสียงแหลมข้างหลังเบิ้ง รื้อเสียงแหลมข้างหลังเบิ้งว่าเป็นเพราะใส่ยัง
ชแนลหนึ่งเนาะซีกหนึ่งซีกหนึ่ง
มันนี้มันมีสองเทคใส่ขวางจ้ะ แต่ที่นี่เขาเกิดกันเป็นสองแค่นั้นเขาต้องไปรื้อซีกนี่เบิ้งนี่ นะสมมติว่านี่ อันนี้ใช่ปะแหลมหลัง
มาละเปิดแล้วเร่งแล้ว
นะ
เร่งแล้ว
อันนี้แหลมหนาไว้นี่
เนี่ยเหลี่ยมหลังอ่ะ
แหลมหลังที่นี่ นะ อันนี้ดังดี เป็นแค่นี้นะให้ฟังจำไว้ได้เนี่ย
ชแนล แรกชแนลแรกชแนลแรก
เจ้าของรถไอ้รถเปิดอ่ะ
ชแนลแรกชแนลแรก
แค่นี้นะที่ดังมือไล่ขึ้นไปว่าเจ้าไปเบิ่งยังมันอยู่ข้างไหน
ทางพี่ครับ
อยู่ข้างทั้งเพียนปะ
ฟังขวามือ
เนี่ยอยู่ข้างเพียนเราไปเช็คเบิ่งต้องไปเช็คเบิ่งว่ามันเป็นน้ำหยังถ้าเป็นแบบนี้รู้เลยมันตกไปได้ 6K แบบ ตกไปได้ 6K แบบ 10K บ่มา มันจะเหี่ยวอย่างมาดังดีถ้าแบบเนี้ยถ้าอันนี้ขึ้นงามเลยนี่
มันบ่ไปน้ำกันมาท่านไป
สมมติเลยเนี่ยงามตัวเนี่ยสมมติเลยถ้าแบบเนี้ย ถ้ามันคือกัน เขาเปิดมาพร้อมกันเนี่ยมันก็ได้เสริมกันมาดังดี
แหงเล็งแหงเสียบ
งั้นถ้ามันดังพวกคือกัน เขาเปิดรวมกันมาปั๊บเนี่ยมันจะเป็นเฟสกันทันทีเลยเสียงยิบ ผิดจากไอ้ นี่เลย
เปงปังเปงปังเลยเสียงลบดาบอ่ะ
เนี่ย นี่
มันบ่ซิบซับซิบซับมันบ่เสียเดียว
มันก็เสีย หลายอย่าง
<laughs> มันบ่เสีย
เนี่ยทำพามา
แต่เขา
ได้คือเก่าแต่ว่าก็ต้องไปเช็คเบิ้ง
อันนี้
ดอกลำโพงปัญหามันขึ้นอยู่กับดอกลำโพงตอนเนี้ย
เขาเรียกว่ามาตรวจสุขภาพประจำปี
แต่ว่าเบียดขาดหนึ่งดอก
ตู้หนึ่งตู้หนึ่ง
ตัวหนึ่งขาดดอกหนึ่ง
เบียดขาดตู้หนึ่ง ขาดดอกหนึ่งครับ
อันนี้ถ้าในลักษณะที่พบทั้งที่ก็ต้องมัดจูนได้ผู้ใดยี่มา เพราะว่า
เสียเวลาซะเหลือเกิน
ผมเมียนมันเห็น ถ้ามันบ่ครบ ก็คือว่าเขาจูนแล้วมันเบิ่งเสียงยาก
เดี๋ยวก็ที่
ถ้ามันครบแล้วเสียงมันก็นิ่ง
มันเป็นการเดาบ่ได้
เนี่ย
มันเป็นการคาดเดาบ่ได้
มันเป็นมั่วซั่วบ่ได้นะ ต้องมาเต็มเบิด
ปฏิบัติ จูนภาษาเนี่ยเนาะ เสียงพอสำเนียงอีกแล้วแม่นบ่ที่เทศลำโพงเจ้าของบ่ได้เช็คมา
เขาก็บ่ได้เก่งดอกเขาก็บ่ได้ฮู้หยังมาหลายดอกแต่ว่าอยากให้มันเต็ม
บ่แม่น ลำโพงเจ้าของบ่เช็คมานะเราจูนไปเขาคาดคะเนบ่ได้ไง
เนี่ยโอ้มันคาดได้เลยคาดเดาได้เลยแล้วท่านก็เดาเอาด้วย
ด้วยล่ะ เอาลำโพงนี่ขาดดอกนึงเพียนี่ไปจังไรนี่เปียงบ่ได้ได้บ่
บ่ ตัวตัดก็หายด้วยมันลดลงอ่ะ
ทันด้วยล่ะ
เสียงมันลดลงตัวตัดของมันมันก็หายลงไปอีกหน่อยนึงเด้
เพี้ยไปจากไหนไปเดี๋ยว
เฮ็ดไว้มันเก็บแล้วไป บางคนมาเนี่ยขาดทั้งหน้าขาด3 ดอกทั้งหลังขาด4 ดอกที่จะมี
เฮ็ดจังไดบ่
ที่จูนจังได
เฮ็ดจังไดบ่กลับบ้านก่อน
จะจูนไปมั่วๆไปนั่นแหละแล้วก็ว่าของเขาจูนดังบ่ดีแล้วคือผมก็อยากเห็นแบบนั้น
ไปจังว่าซะนั่นล่ะ
คือต้องเฮ็ดให้เพิ่นเพราะเพิ่นมาไถ ผมก็ยังบอกเลยดิว่า ก่อนที่เขามาจูนน่ะเช็คดอกลำโพงให้ครบหมดทุกตัวก่อน
เบียดกลางแหลม
เพราะเขาบ่มีเวลาที่ไป หันไปมั่งเบิ่งดอก เพราะงานอยู่บ้านจะผมหัวเพราะมันผมหัวซื้อผมหัวยืน
หายใจฮอดบ่ยิ้ม
คือหายใจบ่ดีเล่นต่ำหน้าต่ำหลังแต่ละมือนั่นแหละมันก็บ่มีเวลาไปเบิ่งในจุดนั้นก็คือ เจ้าของรถหรือว่าคนเปิดเสียงกันอย่างนั้นถ้าอยากจูนนั่นว่าแต่มาเช็คสุขภาพคืออยากว่ามาให้จูนว่าเอ๊ะมันคือเก่าบ่อย่างเงี้ย แต่เช็คดอกลำโพงมา
เขาอยากมาอัปเดตระบบใหม่ของช้างออดิโอ 2024 ครับพี่น้องสินะ
ก็บ่มีอย่างดอกแต่ตัวซีกับเพิ่นเสียงคือเก่านั่นแหละอัปเดตกัน2,000 2,000นั่น
30
ได้กระซังเนาะ
2030คือเขา
เออของแกเพิ่นคือเก่า
บอแม่นเด้บางทีอาจจะตั้งว่าช้างออดิโอ 2025 24ทีเด้
ที่ว่าหนึ่งเพิ่นเปลี่ยนดอกไหมเพิ่นเพิ่มดอก เห็นป่ะ อันนั้นเขาต้องมาเฮ็ดใหม่เด้
บ่แม่นเจ้าต้องตั้งโปรแกรมได้ไหมการจูนแต่ว่าผมใส่มานี่แต่ละปีดังมือกันเนี่ยมันต้องเป็นซีรีส์นั่นซีรีส์นี่ซีรีส์นี่ซีรีส์
มันก็ต้องจูนก็คืออันนี้เพิ่นเปลี่ยนดอกไหมเพิ่นก็เลยต้องมาจูน
เออ
เนี่ย
อันนี้เปลี่ยนดอกไม้สินะ
เปลี่ยนดอกไม้
ดังระเบิดระเบิดอีก
ดังครับ วันนี้อันนั้นสาวเนี่ยไปเห็นเรียนใส่เนี่ยบอกให้พี่น้องด้วยว่า ถ้าไปแห่เนี่ยอันนี้จากในนี้หรอก
เอาเข้าไป
ถ้าอันนั้นไปแห่อยู่ใส่นั่น แต่ก่อนเนี่ย ใส่เก่งในสั้นเดียว
เดี๋ยวนี้เด้
ต้องใส่สามสั้น
มันเป็นยังไง
เพิ่นว่าเพิ่นเป็นเจ้าของเพิ่นหาว่าเองว่า ต้องใส่สามสั้น
เพราะ
เพราะเพิ่นบ่อยู่
โคบโคบโคบสิ
เออโคบโคบเลยว่าจักอีนี้
ขึ้นเอาอ่ะ
ขึ้นเอาอ่ะ
10 บ้านซาหาบ้านลือเนาะ
ว่าซั่นว่าเพิ่นว่าซั่นเด้
เอาคลิปนี้เอาเก็บความรู้มาฝากอีกหนึ่งคลิปครับอีก EP 2กับความรู้ก่อนจูน
แม่น
กับช้างออดิโอซิสเต็มครับ
ครับ
พบกันครั้งยิ่งใหญ่ซีรีส์ใหม่ของเราแน่นอนในฤดูกาลต่อไป โอเคเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ